กับแก้มเนี่ย กับแก้มเดี๋ยว
มีแต่ไก่ทอดหมูทอดแล้วหนูบอกว่ากินหมูกระทะไง มันไม่มีแล้วเนี่ยบอกว่าจะหาอันนี้เขาก็หาไม่ได้
แม่จ๋า
ผู้ใหญ่คิมสวัสดีครับสวัสดีพี่มาพรนะครับผม
ข้างในเขารถหรือยังเห็นข้างในน่ะ
พี่ไปเตรียมตัวยังจ้ากลับบ้านก่อนนะคะครับพี่ยุพินครับผม บ้านคิมตกแล้วค่ะพี่พาเปียนะครับผม เดี๋ยวใส่ประแจให้คุณคิมก่อนครับนะครับผม ใส่ประแจให้ผู้ใหญ่บ้านก่อนครับนะครับผม พี่อาพรนะครับผมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา <laughs> เดี๋ยวกำลังจะไปวัดจะไปเอากระถางมาแล้วก็มาเตรียมนะครับมาเตรียมปักเนาะ ตัวนั้นเนาะที่เขาบริจาคมาแล้วก็เตรียมมา
อืม
ปักเนาะ เตรียมมาปักแล้วก็ทำไปที่บ้านแล้วก็ทำแห่ของเราไป
แม่ลูกนี้ ลูกนี้เป็นไอ้เราจะไปเล่นกันที่ไหนวะ
เราจะออกไปหนองแรดก่อนไหม ที่ไปซื้อ สังฆทาน
ครับ
เอ้ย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  ผู้ใหญ่คิมนะครับผมผู้ใหญ่คิม พี่ฟาเปียก็บอกนะฝนตกนะครับผมตกแล้วเย็นสบายเยอะนะผู้ใหญ่คิมนะครับผม เอายังไงเอาไงดีเราเอาตกลง เดี๋ยวจะขออนุญาตเด้อนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลน์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้จรัญเขาขึ้นต่อจะพาไปชมที่วัดเดี๋ยวให้จรัญขึ้นต่อเนาะนั่งคุยกันไปในรถนะครับ เดี๋ยวให้จรัญเขาขึ้นต่อแล้วผมจะลงไลน์แล้วครับเอาตามมาเด้อตามมาเด้อตามมาเด้อ